นี่เป็นตัวอย่างของบ้านคนปกตินะครับในราคา 400 ล้านบาทเท่านั้นเองนะฮะอาจจะไม่ใช่ผมนะคนปกติแบบนั้นแต่คนนี้จะเป็นว่าที่ลูกค้าผมในอนาคตแน่นอนกับงานของ Masterpiece นะครับแน่นอนนะฮะใครที่เคยดูซีรีส์ของสืบสันดานนะอันนี้เนี่ยนี่คือแบบบ้านแบบตัวอย่างที่เราอาจจะได้เห็นกันในซีรีส์นั้นนะครับทรงแบบนี้นะครับมีทางเข้าหลักอยู่ตรงด้านหน้านะครับมีโรงจอดรถนะครับมีสวนหย่อมนะครับแล้วก็มีวิวด้านหลังที่สวยงามมากอ่ะเนี่ยเรามาดูกันเลยนะฮะบอกเลยว่าเขาจัดไว้4มุมเนี่ยรับเรื่องของฮวงจุ้ยได้ทุกยุคเลยนะฮะช่วงนี้ถ้าเกิดยุคนี้ไม่ดีในทิศนี้เรามาเข้าบ้านในทิศเหนือแทนมาเข้าในทิศใต้แทนทิศตะวันตกแทนทิศตะวันออกแทนก็ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่แบบไหนได้หมดเลยนะฮะสิ่งสำคัญที่สุดของคนที่มีบ้านแบบนี้นะครับแน่นอนนี่คือการบ่งบอกถึงวิทยาฐานะรวมถึงความเป็นอยู่ที่สุขสบายและมีความสุขนะครับแม้ว่าอาจจะหากันไม่เจอบ้างในบางครั้งนะครับแต่บอกเลยว่าคนที่มีบ้านแบบนี้รับรองธุรกิจมากกว่าหมื่นล้านอย่างแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าใครก็ตามที่ดูคลิปนี้อยู่อาจจะเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณมีบ้านแบบนี้ในสักวันนะครับไม่อยากให้พลาดนะครับเรื่องฮวงจุ้ยดีๆกับอาจารย์แบงค์เคลียร์ดวงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ